ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ สิบหก สัปดาห์แล้ว สิบหก สัปดาห์ก็คือ สี่ เดือน แล้วก็เมื่อวานนะคะได้ไปตรวจร่างกายมา ไปถึงปุ๊บ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยเขาให้ตรวจปัสสาวะด้วย ก็ต้องเก็บปัสสาวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก็บไปทำไม วันนี้ สี่ เดือนแล้วค่ะ แปลกใจด้วยวันนี้เพราะว่าเขาให้ตรวจปัสสาวะ เออ ไม่เคยตรวจปัสสาวะอะไรอยู่ดีๆวันนี้มาเขาบอกว่าตรวจปัสสาวะด้วยนะ ก็เลยส่งปัสสาวะไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายหมอก็ไม่ได้อธิบายนะ เอ๊ะ เออ คนท้องเขาตรวจปัสสาวะด้วยอะค่ะ ตอนแรกคุณหมอบอกว่าไม่ต้องอัลตราซาวด์หรอก แต่ว่า Honda เป็นกังวลเนื่องจากว่าเป็นเด็กฝาแฝด ก็เลยอยากรู้ว่าสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตัวโตเท่ากันหรือเปล่า ก็เลยขอร้องคุณหมอค่ะว่าขออัลตราซาวด์เถอะนะ เราก็ได้เห็นด้วยได้เห็นฝาแฝด ได้รู้แล้ว confirm เป็นเพศอะไร เรานะคะจะมี จะมี ลูกชายอะค่ะ ฝาแฝดสองคน ตายแน่เลยอะ บ้านต้องวุ่นวายแน่เลย ถ้าเขาพลังเยอะเหมือน Honda นะ โอ้โห สนุกคราวนี้วิ่งไล่จับกันมันเลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าแฝดเนี่ย คุณหมอที่ทำอัลตราซาวด์เนี่ยเขาบอกให้ว่าหัวรอบหัวเนี่ยค่ะ หรือว่าขนาดตัวเนี่ย มันจะต้องต่างกันไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสองคนนี้ก็โชคดีค่ะ น้ำหนักแล้วก็ส่วนรอบหัวแล้วก็ขนาดเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ อันนี้คือหัวหรือเปล่าคะ
ใช่หัว ก็ประมาณสิบเจ็ด
แล้วก็ได้เห็นด้วยว่าอยู่ในท้องทำท่าอะไร เออ เทคโนโลยีมันเจ๋งมากเลย เห็นเลยว่า โอ๊ย พอเห็นกล้องปุ๊บนี่ทำท่าเตจุย ทำท่าแบบว่าขายกขึ้นมาแบบว่า หืม อีกคนนึงก็เอามือคันคออย่างนี้เลยไปดูสิคะ โอ้ นี่คือคน เอ
ใช่
วันนี้เห็นเป็นนั่งชันเขา
ใช่ใช่อย่างนั้นเองเอามือเอามือเอามือมาสวัสดีเอามือมาสวัสดี
นี่ไงโอ้โอ้โอ้ <laughs>
ไปดูคนบีบ้างนะคนบี
ค่ะ
นี่คือคนบีนะคนแรก อืมอ่า
อ่า โอ้ นี่ไงเห็นแขนด้วยก็คอ
ใช่ใช่อันนี้คือคนบีนะอันนี้คือคนเอนะ
อ๋อ นี่ สแกนตอน สิบหก วีคนะคะ มี Twin A กับ Twin B นี่ไซส์ต่างๆ เขากำหนด estimate มาให้ว่า Twin A หนัก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว อีกคนนึงตัวเล็กกว่านิดนึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ทุกอย่างแข็งแรงดี เขียนเลย gender male ครับ สองคน ซนแน่ โชคดีมากๆที่ผ่านมาไม่มีแพ้ท้องไม่มีอะไรเลยมีแค่มีครั้งหนึ่งที่อ้วกหรือสองครั้งเพราะว่ากินอิ่มเกินคือตอนนี้กินได้ไม่เยอะเท่าเดิมค่ะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันคงโดนเบียดมั้งคะก็เพราะ <laughs> ก็เลยกินได้ไม่เยอะเท่าเดิมพอกินไปเยอะๆก็เลยอ้วกแต่ที่เหลือโอเคมากเลยทุกอย่างดีงามมากเดี๋ยวจะมารายงานตัวใหม่ในตอนหน้านะคะบ๊ายบาย ดูซีดีงามมีแบบว่าเป็นซีดีมาให้ด้วยแต่ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เปิดซีดีไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาที่เปิด